สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันค่ะว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดบ้าง ที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เป็นหกลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ต้องอธิบายกันก่อนนะคะว่าเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะ ว่าใครอันดับหนึ่งอันดับสองหรืออันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภคะจะไม่ติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีเห็นจะไม่ได้นะคะ เพราะดาวพระจันทร์นั้นโคจรมาอยู่ในตำแหน่งลาภะของดวงชะตาโดดเด่นมากๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพระจันทร์โคจรเป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์แบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีโชคลาภเด่นมากและดาวพระจันทร์ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งคือเป็นเทวีโชคนั่นเองค่ะ เทวีหมายถึงเพศหญิง ดาวพระจันทร์เองก็หมายถึงเพศหญิง ดาวพระจันทร์หมายถึงคุณแม่ เพศแม่ คุณยาย คุณย่า แบบนี้ค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของดาวพระจันทร์ ประกอบกันกับได้ตำแหน่งเทวีโชค จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีคนเพศหญิงมาอุปถัมภ์ค้ำจุนตัวเลขที่เกี่ยวกับคุณแม่วันเดือนปีเกิดอายุแม่นะคะ หรือว่าเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่หรือเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้างานผู้หญิงก็ได้นะ สามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้หรือไม่เช่นนั้นช่วงนี้นารีอุปถัมภ์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านที่เป็นเพศชายหรือท่านที่เป็นเพศหญิงก็ตาม จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล จากเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศหญิง จากหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิง จากญาติพี่น้องของคุณที่เป็นผู้หญิงดีมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ถือว่าจังหวะที่ดาวพระจันทร์โคจรมาเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาคือโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้ มันจะมีมุมดีเกี่ยวกับด้านการเงินการทอง มีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ มีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการถูก support ผลักดันนั่นเองค่ะ ประกอบกันกับดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีพฤษภที่ผ่านมาดาวพระอังคารทำการเล็งกันกับดาวพระเสาร์และในขณะนี้ดาวพระอังคารย้ายออกจากการเล็งกันกับดาวพระเสาร์แล้ว ส่งผลทำให้ดาวพระอังคารมีความเข้มแข็งเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดาวพระอังคารเป็นดาวปัตตนิอย่างที่สมัยบอกไปก็ลองเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครอง มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเลขเบอร์โทรศัพท์หรือเลขที่คนรักคู่ครองคุณฝันถึงแบบนี้ก็ได้นะคะ และดาวพระอังคารเป็นมหาจักรด้วยนะคะ ถือว่าได้รับกะเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนรักคู่ครองนะคะ แฟนคุณอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะคะ คือเป็นช่วงที่คู่ของคุณมีความเข้มแข็งเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ โคจรมาเป็นราชาโชคอยู่ในบ้านของดาวพระจันทร์ในขณะนี้ ตัวเองนะคะ คือดาวประจำตัวดาวของตัวเองเนี่ย โคจรมาเป็นราชาโชคอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระจันทร์ เลขตัวคุณเองค่ะ หรือว่าเลขเก่าๆที่คุณเคยชอบหรือที่คุณเคยตามก็ได้นะ เอาตรงๆไปเลยเนี่ยนะคะเพราะดาวพระศุกร์โคจรถอยหลังมานั่นเองนะคะ ดังนั้นเลขเก่าๆเลขที่คุณเคยเฝ้าเคยตามก็มีเกณฑ์ที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะ ในระยะนี้ท่านใดอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตาแนะนำทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มนะคะ เพราะดาวพระจันทร์โคจรมาโดดเด่นมาก ดาวพระจันทร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ ถวายน้ำดื่มบริจาคน้ำดื่มหรือทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะส่งเสริมดวงชะตาดีมากเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ